คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ชาวเซียนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมในกับช่องน้องมหาแล้วนะ วันนี้ก็มาตามกับเกม Wild Bounty Showdown หรือว่าเกมนางอำเภอหรือสาวคาวบอยนั่นแหละน้องนะ แต่ไม่ได้มีอัตราการแตกมาที่ผมตามมาในวันนี้เนาะก็ถ้าใครที่อยากจะไปดูอัตราการแตกของเกมนี้เนี่ยก็มีในตัวกลุ่มบริทามนะครับผมนะสนใจ อยากจะไปตามจริงๆเนี่ยก็จัดกันได้เลยสำหรับตัวกลุ่มนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะไป เจอกันในเกมเลยดีกว่าน้องนะ มาแล้ววันนี้โอ้โห 4,000 บาทที่แตกไปนี่ยังคาอยู่ยังเหลืออยู่ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแตกให้มากกว่านี้แล้วนะอ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่bet 10 auto 10ไปก่อนเปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันขี้เกียจรอแล้วนะ คือผมได้กำไรไปช่วงนั้นก็ได้จากการเล่นสาวคาวบอยนี่แหละนะที่เอาไปเล่นหลายๆเกมเนาะ ก็มีการแบบมาแอบปั่นกับเกมนี้ทุกคน เอาเว้ย ไปแล้วนะหมด auto ก็กดมือกันต่อ ไว้สวย เฮ้ยผมลองซื้อฟรีไปดีกว่าทุกคน700 กว่าบาท 10หมุนไปแล้วนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมได้7,000เนี่ยมาจาก bet 30นู่นนะ bet 30เข้า free game เองเนาะ ก็ดีเลยนะดีเลยที่มันยังเข้า free game ให้เราอยู่ตอนนั้นคือผมกดแทบแบบ โหท้อแล้วนะคือกดยังไง combo ก็ไม่ออกนะ กดจนแบบ จะพอแล้วจะเลิกแล้วนะแม่ง free game โผล่มาเฉยเลย ก็เลยได้แบบมาสวยๆ 7,000 กว่าบาทไป แต่ผมก็ทุนไปหนักเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบผมมาทุนน้อยไปแล้วแบบแตกมา 7,000 เลยไม่ใช่แล้วนะ ทุนไปหนักเหมือนกันนะ 5-6,000 7,000 เลยมั้งประมาณนั้น อุ้ย ซื้อไป750ตอนนี้มาที่ 1,168 บาทละ แล้วมันยังไปได้เรื่อยๆนะถ้าหมุนมันยังอยู่ขนาดนี้นน <coughs> โอ้ยวันนี้มาว่ะเปิดมาเร็วอย่างนี้ก็น่ากลัวเหมือนนะ1 2 3 6อะ ต่อไปขึ้นเป็นเบ็ด30ผมกดมือไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้กำไรละเราชิลละ ในการเล่นเนาะแต่ว่าก็อย่าประมาทเยอะนะบางคนเนี่ยอาจจะแบบอัดเบ็ดกันแบบ <coughs> ไม่บรรยะบรรยังนะ สวย วายเชื่อม นั่นแหละ สวยงาม60ลงมาตรงนี้หมวกเชื่อมมาอีก30บาทวายตรงนี้มีตัวเชื่อมแน่นอนแต่ว่า ก็ได้แค่คิด <laughs> ก็ได้แค่คิด scatter ลงมาบังก่อน แต่ถ้าเป็น free game ลงมา3ตัวเลยเนี่ยอันนี้โอเคกว่า นะโอเคกว่าวาย3ตัวตรงนั้นเรียบร้อยยังไงตรงนี้ scatter ก็ยังเงียบอยู่ สงสัยอิจฉาตรงนั้นเห็นเข้า free game เมื่อกี้ไม่ได้กินเรียบเลยตอนนี้ แต่ตะกี้เราซื้อฟรีไปเนี่ยก็ถามว่าได้กำไรไหมก็ได้เนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเนาะ อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราซื้อไป750บาททุกคนจ่ายมาประมาณ 1,200เนาะ ก็ประมาณ500กว่าบาท โดนไป30แดกหมดแล้วตรงนี้กดไม่กี่ทีก็ กินเรียบแล้ว เอาแล้วเว้ย มา 1,300 กว่าบาทตอนนี้ไหลลงรัวๆเบ30ไม่ช่วยเราเลย โอ้ยดอกนี้500วาย2ตัวข้างหลังไม่ได้เชื่อมแต่ว่าตรงนี้เปิดมาหุ้น600กว่าบาทก็ถือว่าโอเค ก็ผมจะลองเน้นเป็นการกดมือไปก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ออโต้เนาะ อย่าบอกนะปรับลงมาเป็นเบ็ด10แล้วแตกเนาะ ไม่คุ้มนะเสียไปแบบ500-600แล้วนะ หาเบ็ดที่ไม่ค่อยจะได้กดเล่นเท่าไหร่เป็นเบ็ด20แล้วกัน เดี๋ยวเบ็ด20เนี่ยผมจะเน้นเป็นออโต้แล้วกันนะเหมือนเปิดเทอร์โบแล้วเหมือนไม่ได้เปิดเลยโดนแบบ มัน กระดานมันลงช้าๆนะ เอา10หมุนพอแล้วนะเดี๋ยวเรามาเน้นซื้อ free game ไปก่อนวันนี้ โอ้ย โอ้โห free game bet 20มาสักที มา free game เองธรรมชาติปั้นสดไม่พึ่งโบนัสทุกคนวันนี้ก็ออกแนวเสี่ยงเหมือนกันแต่ผมก็ว่ามันน่าจะได้อยู่นะทุกนะ เห็นแบบหลายๆคนในตัวกงในตัวกลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เล่นกันได้อยู่อ่ะ ไป632 บาทมาแล้ว <coughs> ได้กำไรก็ยังดีแล้วนะตอนนี้เท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกที ขอได้กำไรไว้ก่อน <coughs> ยังไง 4,100 กว่าบาท เอาเบ็ด30ยัดไปหน่อยไป หรือว่าซื้อฟรีดูนนผมว่าต้องซื้อว่ะตะกี้ free game มันจ่ายมาให้เราดีแล้วที่มันเข้าเองนู่นนะ รอบนี้เนี่ยก็น่าจะโอเคขึ้นนะ ยังไง ขอสักเปี้ยงสักป้างหนึ่งแล้วกันคอมโบ <coughs> ออกแนวเงียบเหมือนกันนะตอนนี้นะ สวย เยี่ยมแล้วก็นะ มาละ700 กว่าบาท แต่ก็ <laughs> ยังไม่ได้กำไรอยู่ดี เราซื้อไป 1,500 ไง แต่มันจะได้ในรอบนี้แหละ เรียบร้อย โอเค อีกหมุนหนึ่ง ในเมื่อเราได้ทุนมาแล้วตอนนี้ <coughs> ขาดกำไรได้อยู่แต่ได้แค่12 บาทมันไม่คุ้มเลยทุกนะ อุตส่าห์แบบยอมลงทุนซื้อ โอ้โห ให้มา100 กว่าบาท นี่แหละคือสิ่งที่เรา อุตส่าห์ซื้อ free game ไปตั้ง 1,500 งั้นเน้นเป็นกดมือแล้วกันวันนี้ ทีแรกว่า auto ทีแรกว่าซื้อน่าจะดี ยังไงฮะ กดมือไม่ออกแล้วเนี่ย ตายแล้วทุกคน ยังไงอย่างเงียบขอร้อง ขอร้องน้องอย่างเงียบ ทุนเหลือ 3,900 แล้วนะ อ่ะซื้อฟรีเกมรอบสุดท้ายแล้วกันนู่นปั่นไม่ขึ้นจริงๆแล้วอ่ะ คือพยายามแบบไล่บงไล่เบ็ดกดซื้อฟรีเกมสลับนั่นนู่นนี่แต่เขาก็ไม่ไปจริงๆนู่นนะ เออ นั่นแหละ8 บาท <laughs> จ่ายแต่ละตัวโอ้โห ยอมจริงว่ะ ขอหนักๆสักรอบได้ไหมโน่นนะก่อนเราจะไปทิ้งท้ายกันรอบนี้แต่ผมรู้ว่าตามไม่ได้ตามตากันแตกมาเนาะ ก็เผื่อใจมาไว้แล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะว่าเฮ้ย ถ้าไม่ได้ตามตากันแตกเนี่ยก็ เนี่ยโน่นนะมันไม่น่าเสี่ยงอย่างนี้เลยทุกคน อ่ะ bet 50 bet สุดท้ายแล้วกัน ที่ผมจะเล่นในวันนี้โน่นนะ ว่าจะไม่อัพ bet สูงกว่านี้แล้วนะ แต่ตัวเกมมันเล่น bet ไหนไม่จ่ายเลยผมเล่นแต่ละ bet เนี่ยเกือบพันเกือบพันหมดเลยนะกดมาเนี่ย ก็ยังมี free game มาช่วยได้กำไรอยู่อะไรเงี้ยกด bet 10ก็หมดไปโอ้โหเกือบพันกด bet 20ก็หมดเกือบพันกด bet 30ก็หมดเกือบพัน คือไล่ bet ไหนไม่ไปแล้วตอนนี้ คือถ้าไม่มี free game รับเนี่ยผมหมดเลยฮะ bet ละพันนะ หมดแน่ๆคือผมมีอยู่ประมาณ 3-4 พันเนาะที่เข้ามาเนาะ นี่ดูมันดีด้วยนะแล้วแบบเราเปิดเทอร์โบนะเว้ยแต่หน้ากระดานแบบลงช้ามากเกมนี้โดน นี่ขนาดเปิดเทอร์โบแล้วนะ ดูดิ ซื้อฟรีวัดใจรอบสุดท้ายแล้วกันนน เอาไปเลย bet 30 2,200มาเหลือ200นี่คือวัดใจมากๆตั้งแต่แบบเล่นเกมที่ซื้อฟรีเกมมาแล้วนะ มาเว้ย เปลี่ยนเข้ามาตรงนี้ 1,000 กว่าบาทแล้วนะ ไป ประมาณ 1,000 แล้วครึ่งทางแล้วโดน ขาดอีก1,000 กว่าบาทเราจะได้ทุนคืนแต่ว่ากำไรไม่น่าจะเห็นมาวันนี้แวว มันเงียบมากเงียบจริงๆ ขอ1,200ไอ้หนุ่ม แข็งใจไว้ ขาดอีก600 บาท เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้ แตกใน เปี้ยง ไม่น่ากดเลยแล้วนะ อ่ะไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมสาวคาวบอยหรือนางอำเภอนะครับผมใครที่ อยากเห็นประสิทธิภาพของเกมนี้มากขึ้นเนี่ยผมว่าไปตามตัวกลุ่มไปตามมันแตกไปตามเวลาโบนัสกันดีกว่านะครับผมนะใครที่สนใจเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม